แต่มีความเป็นเด็กอยู่ ความอ่อนเยาว์ไร้เดียงสาอยู่ อยากเป็นเด็กในวันนั้น แต่มันก็เป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว
อ่า อ้าวเลยการเป็นเด็กไปแล้วใช่ไหม
อืม
เลยเป็นผู้ใหญ่แทนตอนนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้วปัจจุบัน
อืม อายุเหมือนกันแหละ40บอกเขานะ40
เท่าไหร่นะ 40 เหมือนใคร
อืม
เรารุ่นเดียวกับใครบ้างอะจำได้ไหม
รุ่นเดียวกับแหม่มมันแหละ
แล้วใครอีก
ทุกคนนั่นแหละที่เราเอ่ยมา
ทุกคน ทุกคนเลยใช่ไหมแล้วบ้านอ้อนี่ อมรินทร์เจอใครบ้างอะเพื่อนเราอะ
เดี๋ยวนะลินไปเจอใครลินไม่ได้เจอใครเลยบีนานๆทีมาแหม่ม
เออปานีล่ะ
ปานีก็นานๆทีมาฝากลูกไว้ดูลูกนึงเด้อเขาก็กลับตูดไปเลย
เออ อ๋อเป็นแม่บุญธรรมใช่ไหม
อืม ลินเนี่ยดู ลิน ลินก็ต้องดูครอบครัว ทุกคนต้องทำงาน
อ่า เออทำงาน
ลินดูพ่อดูแม่พ่อแม่ลินแก่
อ่ะ แล้วลินปลูกไอ้ผักที่ไหนอะ
ปลูกหลังบ้านค่ะ
หลังบ้าน
หลังบ้านมีปลาเลี้ยงปลาอยู่
อ๋อแล้วปลาได้ขายไหมคะ
ปลาไม่กล้าจับค่ะ ไม่กล้าขายแล้วก็ไม่กล้ากินด้วย
ทำไม เอาแล้วเราเลี้ยงไหมอะ
เพราะว่าเป็นคนที่ไหว้เจ้าแม่กวนอิมอ่ะ เราต้องอภัยให้เขาเป็นขี้สงสารอ่ะ <laughs> จ้า
อ๋อ สุดยอด แต่ไม่ได้เลี้ยงอันนี้เลี้ยงมันเฉยๆแบบไม่ได้กิน
จ้า
นับถือเจ้าแม่กวนอิม
ใช่ไหม
จ้า
สุดยอดเลย
ห้ามกินวัว กินอะไรหนูปวดหัว
ใช่
ก็เลยเอาเขาไว้แต่
โอ้โห
ตักใหญ่
ยังไม่รับขันค่ะ
อืม ก็คือเลี้ยงปลาแต่ไม่กินไม่ขาย
จ้า ค่ะ ค่ะ
มีเยอะไหมจ๊ะ
มีประมาณ200-300ตัวค่ะ
โอ้โห ตอนเนี้ยถ้าเขาเอาไปโพสต์
ปลาสีแดงกับปลานิล
อมรินทร์
จ๋า
ตอนเนี้ยถ้าเขาเอาไปโพสต์เฟซบุ๊กใช่ไหมเดี๋ยวจะมีคนไปช่วยกินเยอะนะอยู่หลังบ้านใช่ปะ
อืม อย่าฆ่ามันเลย รักมันแบบลูก แค่หลานเอาออกไป2ตัวยังคิดอยู่
ฮะ หลานอะไรนะออกไว้สองตัว
หลานไม่หยกปลาหยกให้ปลากินเหยื่อไง แล้วปลามันก็ติด เราโกรธหลานทุกวันเลย หลานเอาปลาออกไป
เหรอ
อืม
หลานได้ของก่อนไหม
หลานไม่ได้ขอ แต่เป็นปลาของพ่อใหญ่
อ๋อ หลานได้ไปกี่ตัว
หลานไปได้ไปทีละ2ตัว
อ๋อได้ไปสองตัวโกรธหลานเลย
อืม
เอาก็เขาคิดว่าอมรินทร์เลี้ยงไว้กินไง ไม่ได้เอาไว้กิน
สงสารมันเสมอ
สงสารมันเสมอโอ้น่ารักมาก
ปากมันบอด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  มันเรียกแม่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 
อ๋อ <laughs> เป็นอะไรนะ
เออ
นี่ใครเนี่ย
เป็น แม่นี่แม่
เอ้ายายนี่แม่
จ้า
อืม
จ้าจ้าลืมยกมือไหว้ หนูเพิ่งรู้ หนูเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้
จ้า
อ่า
นี่คือแม่แหม่ม
เคยเห็นในเฟซยัง
ไม่เคย
อ๋อเห็นแต่ยายตอนแรก
ลินเพิ่งเห็นแต่ยายยายเลี้ยงแหม่มมาลินไม่เคยเห็นแม่แหม่ม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเล่นเฟซแต่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นละ
จ้า แม่แหม่มไม่ต้องเป็นห่วง
อ๋อ
วันไหนถ้าเปิดดูก็จะคลิปไปหาแหม่มคนแรกเลย
<laughs> นะ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันในเฟซอยู่อมรินทร์โลสันเทียเราก็คิดถึงเสมอเลยเพื่อนๆก็คิดถึง
ใช่ใช่ นี่ วิภาวันนะ
ใช่เมื่อกี้ตั้งชื่อว่าอะไรวิอะไร
นามตระกูลอะไร
มุ่งเปลี่ยนกลางวิภาวันมุ่ง
เออใช่
เรายังจำอมรินทร์ได้เลย
เปลี่ยนกลาง
มุ่งเปลี่ยนกลาง
อมรินทร์โลสันเทีย
จ้า แต่ลินก็ดีใจที่แหม่มมานะเนี่ยวันนี้แหม่มสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก
เออ จ้า จ้า ลินเหมือนเดิมไหมเนี่ยไม่อ้วนขึ้นป่ะ
ลินก็เหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
ลินเหมือนเดิม
<laughs> เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ติดติดอะไรนะ <laughs>
ปีใหม่นี้อวยพรให้แหม่มนะ
จ้ะอ่ะอวยพรเลยเราถ่ายคลิปอยู่
มันเป็นปีหมูหรือปีไก่
ไม่รู้เลยอ่ะ
เอา
ปีอะไรไม่ได้ดู
ทวดฉลาม
ปีหมาไม่ใช่เหรอปีจ๋อปีจ๋อปี
ปีหมาจ๋อ
ปีหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะ
หมา ปีหมาจ้ะ
อาแหม่ม
โอ้ไม่ใช่อบ
อ่ะ
ลินบอกนะ
ปีนาไม่รู้นะแต่ว่าปี
เออเดี๋ยวนะมันมืดไปป่ะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ดีกว่า
ปีจ๋อ
โอเค
อืม
อ่ะอมรินทร์อวยพรอะไรให้เพื่อนเร็ว ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ก็ลินก็อยากเห็นวันไหนก็จับกลุ่มกันมาแล้วก็มาเที่ยวบ้านลินนังเด้อ
อวยพร เออ
ทุกคนเลย
จ้ะ
ลินมีศาลา <laughs> เดี๋ยวนำไปนั่งศาลา
เหรอ
เออลินก็อยากเห็น
แล้วถ้าเพื่อนอยากกินปลาอะไรอย่างงี้ได้ไหม
อย่าไปกินมันปลาก็รักแบบลูก
ไม่ได้
<laughs> รักเราลูกเอาเราเผื่อเพื่อนๆแบบปกติก็ชอบหาปลาเนาะแล้วแบบว่าเราเอามาปิ้งย่างได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาสงสารปลา
ไม่มีใครไปขโมยกินเลยเหรอ
ได้ก็เขาบอกกันตะกี้นี่เห็นไหมมันระบุดเรียกแม่แม่แม่ใช่ไหม
สงสารปลา
มันบุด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 
สงสารปลา
มันทำปากระบุดระบุด
สงสาร <laughs> จิตใจดีเหมือนเดิมเออจิตใจดีเหมือนเดิมขอบคุณมากแล้วทำไมไม่ปั่นจักรยานมาเดินมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ลินไม่มีจักรยานลินมีรถที่เรารถป๋ามา
อ๋อ
ป๋าคือพ่อนะ
อยู่ตรงไหนอะเอามาจากตรงไหน
เอามาจากโรงรถสิ
ไม่เราอยู่ตรงไหนจอดไว้ตรงไหน
จอดไว้บ้านใหญ่ก้อน
อ๋อจอดไว้บ้านยายก้อน
อืม
ตรงข้างในบ้านอ่ะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อเราคิดว่าลินปั่นจักรยานมา
ลินไม่ปั่นจักรยานมาไม่ใหญ่ก้อนให้ลินมาหาไม่ใหญ่เถาจนลินจำได้ไม่ใหญ่เถาคือยายของแหม่ม
โอเค เนาะก็เลยเจอกัน จ้า
อืม
อ้าวเพื่อนเอาผักมาให้เราเลยเนี่ยเราซื้อแล้วเพื่อนต้องเอาออกมาจากตะกร้าก่อนเดี๋ยวเพื่อนเอากลับไปไหม
อ่า ค่ะ อ่า มาเร็ว
<laughs> ลืม
ให้ผักกับแหม่ม
อันนี้ จ้า นี่เพื่อนอมรินทร์เขามีผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
โอ้ โหงามมากเลยนะแม่เราก็ปลูกแต่ว่ายังไม่ได้ขายสักทีขอบคุณค่ะ
น่ารักเลยค่ะ
อันนี้โอเค
ถือผ้า
จ้าเอาแม่พัก
อ่ะปิดได้แล้ว
โอเค <laughs> บ๊ายบายอะไร
อายเส้นแล้ว เส้นเขาไม่อยากดูลินแล้ว